ประสงค์ของการอบรมปฐมนิเทศกำลังพลศรชล ประจำปีงบประมาณ 2565
กับผมขอขอบพระคุณ รองผู้อำนวยการศรชลเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติ
แล้วก็ มาร่วมในพิธีเปิดในวันนี้แล้วก็รวมถึง ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมปฐมนิเทศสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งมีหน้าที่และอำนาจและรับผิดชอบเกี่ยวกับการรักษาผลประโยชน์ในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลให้มีความเป็นรูปธรรมและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ให้กับกำลังพลทุกนาย ที่มาปฏิบัติหน้าที่ในศรชลให้มีความรู้ความเข้าใจ ในการของพระราชบัญญัติฉบับนี้ และกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนและภาคประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับศรชลให้เกิดผลเป็นรูปธรรม โดยกำหนดเป็นนโยบาย การปฏิบัติงานการด้านการรักษาความมั่นคงและผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ซึ่งจัดเป็นแผนระดับที่3เรื่องที่2คือการพัฒนาหลักปฏิบัติประจำในการบูรณาการและการประสานการปฏิบัติร่วมกัน เรื่องที่5และการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร ระหว่างหน่วยงานทางทะเลทั้งในและต่างประเทศ ความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงานร่วมกันของหน่วยงานหลักในศรชล เรื่องที่8คือการให้เป็นไปตามแผนงานและจัดเตรียมหลักสูตรรองรับ เรื่องที่9คือการส่งผลประโยชน์ของชาติทางทะเล รวมทั้ง เผยแพร่ ประชาสัมพันธ์กำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหาเพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรมอย่าง ยั่งยืน เวลานี้คือช่วงเดือนตุลาคม ดังนั้นก็อาจจะมีกำลังพลที่ย้ายเข้ามาใหม่ ปฏิบัติงาน โดยเฉพาะการบรรจุกำลังพลในช่วงเปลี่ยนผ่านที่พวกเราทราบกันดีอยู่แล้ว ปฐมนิเทศกันแล้วเนี่ยก็ต้อง พยายาม หมั่น
ภาพที่3ครับ
ค่ะสำหรับภาพที่สามนะคะ
ขออนุญาตบันทึกภาพครับ3ภาพครับ
ชาติทางทะเล ท่านผู้บริหารจากหน่วยงานหลักในศรชล และท่านผู้บัญชาทุกท่าน
Big Data แล้วก็ระบบ RIS นะครับขออนุญาตด้านขวามือของผมคือระบบ Big Data นะครับหลักๆของ Big Data เขตต่อเนื่อง เขตทะเลนาเขตเขต EEZ ครับรวมถึงพื้นที่ปฏิบัติการรับผิดชอบของศรชลทั้ง3ภาคเราก็